สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับ คลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูนะครับ โดยที่วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆ รอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากหน่อยครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับฝากด้วยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ข่าวแรกเนี่ยเราไปนอกเรื่องก่อนผมขอนอกเรื่องก่อนนะ มันเป็นข่าวดังของวันเมื่อวานเลยนะครับ ล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาได้รายงานเรื่องของอีวานโทนี่ครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดว่าสุดท้ายเนี่ยโทนี่ก็ได้ถูกFA แบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นเวลา 8 เดือน แล้วก็โดนปรับไปอีก 50,000 ปอนด์ครับผมโทษฐานที่เขาทำผิดกฎของนักฟุตบอลนะครับของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันฟุตบอลนะครับผมแล้วก็แต่ว่าอีวานโทนี่เนี่ยเขาไปมีการพนันฟุตบอลแล้วก็โดนจับได้นะครับผมก็โดนแบนไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็เขาไม่สามารถทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับฟุตบอลได้เลยนะในช่วงระยะเวลา 8 เดือน แต่ว่า 4 เดือนสุดท้ายเนี่ยหรือว่าครึ่งนึงเนี่ยเขาสามารถกลับมาซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับหลังจากเดือนกันยาเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาซ้อมได้ แต่ว่าตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกันยานะครับเขาจะหมดสิทธิ์เล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมนะครับต้องไปซ้อมแยกซ้อมนะครับหรือว่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะ <laughs> อันนี้คงไม่มีใครนอนอยู่บ้านนะเขาคงซ้อมมันเลยนะเขาโดนแบน8 เดือน คือในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีหลายคนแล้วนะครับที่เคยโดนแบน8 เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอริกคอนโตนานะครับที่ไปกังฟูคิกถูกไหมแล้วก็จะมีริโอเฟอร์ดินานด์นะครับผมที่เคยไม่ตรวจสารกระตุ้นนะแล้วก็โดนแบนเหมือนกันแล้วก็จะมีอีกคนนึงอาเดียนมูตูนะครับในอาเดียนมูตูเนี่ยมันเป็นเคสเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดนะพวกโคเคนอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ถือว่าซวยไปทำตัวเองครับอีวานโทนี่ต่อไปเราไปพูดถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อฟาบริซิโอโรมาโน่เหมือนเดิมครับเขาได้รายงานเกี่ยวกับ นักเตะที่เป็นข่าวกับแมนยูในตอนนี้อย่างแฮร์รี่แม็กควายเกาหลีนะครับที่คนพูดกัน <laughs> แต่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะว่าเขาไม่ใช่แฮร์รี่แม็กควายเกาหลีคือคิมมินแจครับคิมมินแจที่พานาโปลีได้แชมป์กัลโช่เซเรียอานะครับผมเขาได้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนี้อย่างประจำเลยล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเขาได้ไปคุยกับคนที่ใกล้ชิดกับคิมมินแจนะเขาได้ไปถามแล้วก็คนที่ใกล้ชิดเนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยว่าคิมมินแจเนี่ยได้ตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมันไม่ใช่นะยังไม่มีข้อเสนออะไรจากแมนยูเข้ามาเลยพวกเราก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับเขาบอกอย่างนี้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่รู้นะเพราะว่าในส่วนตัวของคนที่ใกล้ชิดกับคิมมินแจเนี่ยที่เขาให้ข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูน่ะให้ความสนใจคิมมินแจเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับนาโปลีนะครับผมก็ถือว่านานแล้วนะก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับนาโปลีอ่ะแล้วก็ได้คุยกันแล้วแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่ามันยังไม่มีการติดต่อคิมมินแจเข้าไปนะครับระหว่างแมนยูกับนาโปลีนะยังไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับต้องเราก็เต้าข่าวกันต่อไปนะเรื่องของคิมมินแจแล้วก็อย่าไปว่าเขาเป็นแฮร์รี่แม็กควายเกาหลีนะ <laughs> ส่วนต่อมาก็เป็นข่าวที่ล็อบบี้ซาเวจนะครับอดีตกัปตันทีมของแบล็คเบิร์นโรเวอร์แล้วก็ล็อบบี้ซาเวจเนี่ยเขาเคยเป็นเด็กปั้นของแมนยูด้วยนะครับใน ยุคเดียวกับ Class of 92 นะว่าอย่างเดวิดเบคแฮมพอลสโคแลนกิกพวกนี้นะแต่ซาเวียดเขาไม่สามารถขึ้นตัวจริงได้ก็เลยต้องไปแจ้งเกิดกับแบ็กเบิร์นนะครับซาเวียดเนี่ยเขาได้พูดถึงแอนโทนีครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแอนโทนีเขาเล่นดีมากและดูเหมือนว่าเขาจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับก็ผมก็ว่าเขาดีนะแอนโทนีเนี่ยเขาโชว์ให้เห็นหลายหลายนัดแล้วว่าเล่นดีแต่ว่า สิ่งที่ควรจะปรับปรุงในความคิดผมนะผมคิดว่าการจบสกอร์ของแอนโทนีต้องปรับปรุงให้เร็วที่สุดเลยแล้วก็จะเป็น the best เลยครับหลังจากปรับปรุงได้แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข่าวของ2นักเตะของแมนยูที่กลับมาซ้อมได้แล้วอย่างมาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็สกอตแม็กทอมมินีนะครับล่าสุดเนี่ยมีภาพที่เขาลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในทั้งเว็บไซต์ของสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook IG นะครับก็มีภาพของมาคัส แรชฟอร์ดกับสกอตแม็กทอมมินีลงซ้อมเรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสกอตแม็กทอมมินีเขาก็ได้โพสต์ IG นะว่าเขากลับมาซ้อมเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องแย่ที่ซาบิเซอร์นะครับเขาเจ็บไปแต่ว่าได้แม็กทอมมินีกลับมาถึงว่าศักยภาพเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแม็กทอมนี่จะดีเท่าซาบิเซอร์หรือเปล่านะแต่มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับผมต่อมาเป็นเรื่องของการซื้อขายสโมสรกันบ้างที่เรา แฟนบอลทั้งหลายเนี่ยนะรู้สึกเบื่อหน่ายผมก็รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วนะคือล่าสุดเนี่ยทางชีคยาซิมนะครับเขาเริ่มสงสัยในตัวของกลุ่มพวกตระกูลเกเซอร์แล้วว่าอยากจะขายสโมสรจริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าให้ราคาไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่พอใจสักทีนะครับซึ่งเป็นราคาที่สูงมากแต่ก็ไม่พอใจสักทีนะล่าสุดก็มีข่าวจาก Daily Mail เนี่ยว่าทางชีคยาซิมเนี่ยเขาได้ยื่นข้อเสนออีกครั้งและคาดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะเอาก็เอาจะไม่เอาก็ไม่เอานะโดยข้อเสนอเนี่ยคือเป็นการเทคโอเวอร์แมนยูหมดเลยนะครับคือการซื้อหมดแล้วก็ล้างหนี้สโมสรกว่า500ล้านปอนด์นะคือจะล้างให้หมดเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดสโมสรใหม่นะอัปเกรดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามซ้อม อัปเกรดใหม่ให้หมดนะ คือมันก็ดีสุดๆแล้วนะไม่เอาผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแล้วมันก็ยังมีทางพวก BBC พวกเดอะการเนียนนะระบุว่าการเทคโอเวอร์เนี่ยเป็นการ take แบบ 100% เลยคือซื้อหมดงบนี่ก็น่าจะประมาณ 5-6 พันล้านปอนด์นะคือ 5,000 ไปลายๆประมาณเนี้ย 5,000 ไปลายๆแล้วก็จะมีงบพัฒนาสโมสร ให้มาอีกประมาณเกือบ 800 ถึง 1,000 ล้านปอนด์นะรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ 7,000 ล้านปอนด์นะ มันก็เยอะมากเลยนะครับ แต่คือสรุปแล้วนะคือทุกสำนักข่าวเนี่ยก็ยังรายงานว่าแม้ชีคยาซิมน่ะจะให้เยอะขนาดนี้แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเซอร์จิมอ่ะของเซอร์จิมน่ะยังเยอะกว่าชีคยาซิมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเซอร์จิมเนี่ยจะให้ทางเกเซอร์เท่าไหร่นะเพราะว่าเซอร์จิมเนี่ยเขาดีลกับเกเซอร์โดยตรงแต่ว่าทาง ชีคยาซิมเนี่ยเขาต้องการซื้อสโมสรหมดเลยครับคือซื้อหุ้นมาจากทุกคนเลยนะประมาณนี้นะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับคือถ้ายังยื้อกันอยู่เนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องการซื้อขายของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นะมันจะทำให้งบประมาณเนี่ยมันยังไม่แน่นอนเพราะว่ามันยังไม่ได้เจ้าของใหม่มันก็เลยต้องทำให้ริชาร์ดอาร์โนเนี่ยต้องไขว่คว้ามากกว่านี้เขาต้องไปแบบประมาณว่าในสำนักข่าวนะข่าวหลายข่าวเนี่ยเขาจะพูดว่าริชาร์ดอาร์โนเนี่ยเขาจะต้องไปดีลกับทางเกเซอร์ให้ได้แล้วก็ต้องดึงงบประมาณออกมาก่อนเพื่อจะมาตั้งไว้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเทคโอเวอร์สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้อ่ะคือต้องมีงบเนี่ยมาซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์ให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเป็นปัญหาถึงช่วงซัมเมอร์นี่ตายเลยครับอีริกเทนฮากเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์คุมทีมเป็นอย่างดีนะฤดูกาลนี้จะพาทีมกลับมาได้แท้ๆแต่ก็มีปัญหาเรื่องนี้นะโอ้ยืดเยื้อมากนะเรื่องนี้เราคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลจนมาถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะโอ้มันเหมือนจะดีแล้วช่วงแรกแต่คือถ้ายื้ออย่างนี้ผมว่าแย่แย่แย่นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่ามันจะยังไงนะครับแล้วก็ข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ของผมก็น่าจะจบลงเท่านี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปข่าวสารต่างๆนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วชอบคลิปนี้ผมก็ฝากหน่อยครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์เยอะเลยนะครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้ว